สัญลักษณ์ด้านท้ายโตโยต้าชัดเจนนะคะ Hilux Vigo ชัดเจนนะคะ คันนี้ติดแก๊สมานะคะ ถังแก๊สอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ลูกค้า ทำให้กระบะบนกระบะนะคะ เราสามารถ เป็นพื้นที่ใช้สอยได้แบบ 100% นะคะ สวัสดีค่ะผู้คนน้องรถขายรถนะคะ จากรถบ้านคุณวิทยานะคะ วันนี้นะคะก็มีรถกระบะสวยๆแบรนด์หลักแบรนด์ตลาดมาให้ดูให้ชมกันอีกคันหนึ่งนะคะ ก็คือเจ้า Toyota Hilux Vigo นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.7 นะคะ เป็นเครื่องเบนซินบวก LPG นะคะ ตัว LPG เราเพิ่งติดตั้งมาให้ใหม่นะคะ รถปี 2012 ค่ะ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงเลยนะ สวยๆ สภาพโดยรวมอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานมากๆเลย ใครที่กำลังหารถกระบะไปใช้งานนะคะ แล้วก็ประหยัดด้วย ติด LPG มาให้เรียบร้อย แล้วถัง LPG คืออยู่ใต้กระบะนะคะ ก็คือ ท้ายกระบะเราสามารถใช้เป็นพื้นที่ใช้สอยได้เต็ม 100% เลย เดี๋ยวไปดูไปชมกันเบื้องต้นดีกว่าว่ารถสวยจริงไหม ไปดูกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2012 นะคะ สีบางเดิมสวยนะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ สัญลักษณ์ Hilux ชัดเจนค่ะ ตรงมือจับประตูเป็นสีโครเมียมนะคะ อันนี้เป็นตัว Smart Cab นะคะ ยางใหม่ๆนะคะ ของมิชลินไซส์ยางอยู่ที่ 205/70 R15 นะคะ พร้อมบรรทุกเลยนะคะ สีบางเดิมค่ะ สีโดยรวมสวยนะคะ ไฟท้ายเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกลายงานเลยนะคะ สัญลักษณ์ด้านท้ายโตโยต้าชัดเจนนะคะ Hilux Vigo ชัดเจนนะคะ คันนี้ติดแก๊สมานะคะ ถังแก๊สอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ลูกค้า ทำให้กระบะบนกระบะนะคะ เราสามารถ เป็นพื้นที่ใช้สอยได้แบบ 100% นะคะแม็กไลเนอร์ก็ยังสวยอยู่นะคะ สีบางเดิมนะคะ โดยรวมสวยๆเลยนะคะ ดูภายในกันหน่อย นี่สวยนะคะ คันนี้เป็น Smart Cab นะคะ เปิด cab ออกได้ถึง 90 องศาเลย ภายในนะคะเบาะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ แต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มีวิทยุมาพร้อมชัดเจน เกียร์ manual แอร์ manual ใช้งานง่ายรักษาง่ายนะคะ ตามคอนโซลนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เจ้าของเก่าถือว่าดูแลดีนะคะ คันนี้นะคะไมล์วิ่งมาที่ 200,000 โลนะคะ รถสภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ออปชั่นก็มีมาครบพร้อมปกตินะคะ แต่ว่าซื้อรถกับเรานะคะ คือได้รถสวย การันตีโครงสร้างค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะคะ สวยๆนะคะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบ ตามหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยไขนะคะ การันตีได้เลยค่ะ Smart Cab นะคะตัวนี้ แกะประตูให้ดูดีกว่า เดิมๆนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะคะตามหัวน็อต จุดไม่มีรอยแกะรอยไขนะคะ ตรงนี้ทางด้านนี้นะคะ เม็ดอาร์คสวยเดิมนะคะ สติกเกอร์ก็อยู่ครบนะคะนี่นะคะ สวยเดิมนะคะ นี่ตามหัวน็อตนะคะไม่เคยมีรอยแกะรอยไขนะคะการันตีได้ซื้อรถกับเรานะคะไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ มาดูกันที่เครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์บอกได้เลยว่าสวยนะคะ แห้งดีนะคะไม่มีรอยน้ำมันหยดเยิ้มนะคะตามซ้ายขวานะคะเดิมๆสวยงามนะคะแบตเตอรี่ได้ 3K แบตเตอรี่แบตปี65ด้วยนะคะ ยังไม่ถึงปีเลย สวยๆนะคะใครที่หารถกระบะไปใช้งานนะคะแนะนำคันนี้เลยประหยัดด้วยเราติดแก๊ส LPG มาให้แล้วด้วยนะคะ รถจริงคือสวยเดิมมากๆเลยนะคะแวะเข้ามาดูเข้ามาชมกันได้ค่ะที่รถบ้านคุณวิทยานะคะคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2007 เบนซินพร้อม LPG นะคะ LPG ติดมาให้ใหม่สวยๆเลย ใครได้คันนี้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจ Toyota Hilux Vigo คันนี้นะคะไปใช้งานไม่ว่าลูกค้าจะซื้อสดซื้อผ่อนนะคะได้หมดเลยกรณีลูกค้าซื้อผ่อนนะคะเรารับทุกอาชีพเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะพนักงานประจำรับข้าราชการนะคะหรือว่าเป็นพนักงานโรงงานที่ยังไม่บรรจุก็สามารถออกได้เหมือนกันนะคะคันนี้นะคะเราเปิดราคาเพียงแค่ 228,000 เท่านั้นค่ะลูกค้าที่ ซื้อสดนะคะทางเราไม่เก็บแวตเพิ่มนะคะ สำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่อนก็ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 5,000 นิดๆเองนะคะก็แวะเข้ามาดูเข้ามาชมกันได้ค่ะที่รถบ้านคุณวิทยานะคะร้านของเราค่ะตั้งอยู่ที่ถนนเอกชัยค่ะขาเข้าเมืองสมุทรสาครนะคะอยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลเอกชัยสมุทรสาครค่ะมาไม่ถูกยังไงนะคะก็โทรสอบถามเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์โทร 0991519793 ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะลูกค้าที่อยากได้รถจริงๆนะคะแวะเข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาลองขับกันได้ที่รถบ้านคุณวิทยานะคะเรามีโปรโมชั่นจัดกันให้จุกๆไปเลยนะคะวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.